สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้ มีขนมอบกรอบที่เรา อยากจะกินมากคือผักผลไม้อบกรอบ ที่เราเห็นตามโซเชียลมีขายกัน ซึ่งตอนนี้เป็นกระแส แต่จริงๆแล้วมาจากที่เดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ราคาไม่แพงไม่แพง <laughs> ไม่แพง ดูขนมก็ มันจะดูเป็นชิ้นเป็นอันกันนะอันนั้นแต่ละมือไม่สวยเลยอ่ะ มือชาวไร่ชาวนาก็อย่างเงี้ยค่ะ นี่คืออะไรคะกระเจี๊ยบ เผือก เผือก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  มันม่วง ตามรูปป่ะ หอมก็ดูเยอะอยู่นะ มีมัน มีกล้วย มีแครอท มีมันม่วง อืมแข็ง อืมแข็งว่ะ อืม แต่ก็กินได้อยู่อ่ะเฮ้ยแต่หวานอยู่ เนี่ย เฮ้ยอะไรวะ มันม่วง อืม หวานดี แต่น้ำตาลเยอะ อ่ะ นี่ กระเจี๊ยบ อืมอืมเจี๊ยบอร่อยอ่ะ อืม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  ใช้ได้ อร่อยอ่ะ แล้วแต่คนชอบ ไปชิมของอีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะ มันจืด จืดมาก บางยี่ห้อนะ แบบ การันตีว่าอร่อยอร่อยอร่อยพอซื้อกลับมาถึงเรา มันหืนว่ะ แครอทอืม ก็ดีอ่ะ เออ กีวีมีอยู่คออันแน่ กีวีดูดีไหมล่ะ เมื่อกี้กินกระเจี๊ยบไปหนึ่งชิ้น เจอกระเจี๊ยบไปหนึ่งชิ้น ซึ่งกระเจี๊ยบอร่อยมาก <laughs> นะ แล้วก็มีเห็ดหอมด้วย มีมันฝรั่ง มีแครอท มีพุทรา มีทุกอย่างค่ะ แต่ละอย่างไม่ ไม่ ไม่คละคละกันไป คืออะไรวะ กล้วย เฮ้ย ไม่ใช่กีวี <laughs> โอ้ อืม แต่น้อยไปหน่อยนะกีวี ถ้าได้ ถ้าอยากกินเยอะๆอะ สงสัยต้องไปเลือกเป็นชิ้นๆอะ พิซซ่าลองกินพิซซ่าก่อน พิซซ่าพิซซ่า กินจะหมดถุงแล้ว อือ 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 สมคำล่ำลือ มันเป็นอะไรที่นุ่มๆใช่ไหม ของตัวจริงมันอะ ตอนสดๆอะ พอมาเป็นแบบเนี้ย มันก็จะเหนียวเหนียวนิดนึง มันไม่กรอบ แต่มันกัดได้ แต่มันจะเหนียวนะ อย่าไปคาดว่ามันจะกรอบนะคะ พุทราไม่กรอบ พุทราจะเป็นหยืยๆ หยืยๆอะ ส่วนเห็ดหอมเหรอ ที่มันหอมก่อน อืม อื พอกินเห็ดหอมนะ มันเหมือนเรากิน พุทรา <laughs> เพราะว่ากินพุทราไปก่อน ควรจะซื้อแยกนะคะ ตอนนี้ก็มีซื้อแยกไว้ เดี๋ยวเราจะชิม เห็ดหอมให้ดูนะจ๊ะ ซึ่งใช้ได้ค่ะ โอเคเลย ลองดูนะจ๊ะ ไม่ ไม่ ไม่เหม็นหืนด้วย บอกเถอะ บอก บอก บอกแรงแป๊บ ไอ้ผัก ออนไลน์วันหลังเราจะลองชิมดู เพราะปกติเป็นคนกินมังสวิรัติ ผักมันหอมดีอะ ไม่รู้มันหอมอะไรวะ มันเหมือนหอมแบบ เหมือนกลิ่น ผักอีกตัวมาผสมอีกตัว หรือว่ากลิ่นของมันปะกระเจี๊ยบ ก็ดี อ๋อ อร่อยอ่ะ อ๋อ แล้วอื่นๆก็โอเคค่ะ รสชาติดีนะคะ นี่มาจากจีน หาได้ใน Shopee ก็มีนะจ๊ะ